กดนี้กดนี้กดนี้
เธอทำโชว์
นี้นี่กดนี้นี่กดนี้ นี่ละกดนี้เลยกดนี้ไป
รอยยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราไกลกัน
กดนี้
จับมือเธอไว้ข้างกาย ก็นาที
อืม มีเหตุผล
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือน
ไอ้เชี่ย
14
กาเซีย3,500เลยเหรอกาเซีย เนี่ย
ลึกๆข้างใน
ตาโฟซีกาเซีย4,000
อ่า
เชิญเล่นอ่ะใครก็ได้เล่นเชิญมาทำไม
เติมนานแล้วไม่เข้ามาทีเขาจะกำลังเข้าเกมอยู่ใจเย็นๆทุกคน ผมโคตรใจร้อนเลย
ตอนนี้กดเชลเล่ไม่ได้แล้วมันเป็นขึ้นตัวอักษรสีแดงครับ
มันเชิญไปแล้วไม่ใช่เหรอผมจะเชิญมาได้ไง
มันบอก
โอ้ยบุคคลต้องห้ามสามารถเข้ามาได้พอแรงไม่สาม
เข้ามาแล้วนะ ห้ามเข้าครับห้ามเข้าครับผมไม่ให้เข้า
เลขกด10 วิ 5 วิพอ
ห้าโดนกูไอ้ควาย เดชิตาโอ้ยสัตว์
อืมผมว่าใช่ว่ะแถวนี้ไม่อันตรายวะมีแต่คนไม่น่าไว้ใจดีนะไม่หลวมตัว
ไอ้เหี้ยบาสมึงเต็มมือเลยว่าไอ้สัตว์เอ้ย
โอเครอดแล้ววิธีการนี่ไอ้ห่า
ไม่ได้ว่ะงั้นไปเข้าห้องเล่ไป มันบั๊กแล้ว
ตามนั้น
เดี๋ยวเราเข้าห้องเล่แล้วเดี๋ยวเชิญไป
โอ้ยเหี้ย
อ๋อ ไม่ได้กด
ไอ้เกมปัญญาอ่อน
เชิญน็อตได้ไหมเนี่ยน็อตเข้ามาแล้วแล้วก็
ก็เนี่ยเข้ามา
เชิญน้อง
อืม
น่ะเหรอ
ไป
เดี๋ยว เออได้แล้วปล่อยมาเลยอุ้ยแบงค์สาม
ไป กดเลข
สามหมดเลย
สาม
ข้างในมันวันมันไหว
เฮ้ยไอคน ไอคนแรงโกสามมันเกินหน้าเกินตาว่ะพูดจริง
เธอรู้ไหม ฉันเหมือน14อีกครั้ง
โอ้ยตะโปน ถ้าร้องอีกสองรอบผมจะออกดีด ให้โอกาสรอบหนึ่งให้ร้องอีกรอบหนึ่ง
เตอ
อ่าเก้า
วาเลนติโนทำมา
ร้องสี่ร้องอีก ร้องอีกสิร้องอีก ร้องอีก ร้อง
ยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราไกลกัน จับมือเธอไว้ข้างใจ แค่นั้น
โอ้ยมีคนเสียวเว้ยนะว่าเมื่อกี้มีคนเสียว
<laughs>
โอ้ยเมื่อกี้มีเสียวคนเสียวผมกลัวแล้วอย่าออกติดนี้ติดนี้แม่งไม่ปลอดภัย
เอาไปแล้วเหี้ย
ทิศนี้แม่งไม่ปลอดภัย
มาเล่นด้วยมา
ไม่ปลอดภัยมากๆดิสนี้ไม่ปลอดภัยสุดๆไปเลยกลับไปฮันโชดาไปฮือฮือ
ไอ้พวก
ฮือฮือดีกว่าแบนแบงแบนแบงเบื่อ
เหรอ
เบื่อ ก็เบื่อเฉย มันเล่นยากเสียเวลามันเกมหนึ่งห้าเกมหนึ่ง จบช้าตลอด
โอ้
อย่าดื้อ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 
นี่ฉันมีแฟนคนแรก
โอ้คาเฟ่กินได้แล้วคาเฟ่ได้ละ
ล
ไอ้ก็ดีของเมื่อกี้เลย
ึกๆข้างในมันหวั่นมันไหว
ไม่ได้แบบเข้าไปดิสไทยนานไอ้เหี้ยไอ้คนนั้นแม่งมีระเบิด
สี่ครั้งไอ้ต๊อบไปดิสแคร์ละ
ห้องฝั่งนั้นแม่งเวล478เลยนะวะไอ้เหี้ย
โง่ไอ้ควายน้องเขาออกแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อไม่ใช่
ฝั่งนั้นแม่งมีดึกดำบรรพ์ด้วยนะ
อ๋อ
ไอ้สัตว์น้องเขาก็บอกอยู่ว่ามึงร้อง
ไอ้เหี้ยกูเริ่มเกมกูไม่ลองแล้ว
ก็มึงร้องอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ดึงกลับขึ้นมาดิ กูดึงไม่ได้ยศกูแม่งกากสัตว์เลยอ๋อได้อยู่
กากควยไอ้เหี้ยทำได้หมดแหละ
14อีกครั้งเย่
เหี้ย เอา
โป
ปั่นแล้วปั่นแล้วเนี่ยขึ้นมา เอา ขึ้นมาไม่ร้องเลย
โปโซโล่
โซโล่บ้าเลยเกมทีม เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ yes ตูด
ปีโป้
แป๊บนะ
ไปเสกปีโป้ เสกปีโป้
มันชื่ออะไรนะ Cat of Can
ที่ปีโป้แคทออฟปีโป้รอยัลพี่รอยัลแคทออฟปีโป้รอยัล มันชื่อว่าปี
Tower Defense
โป้รอยัล
Cat of Royal
ปีโป้รอยัลพี่กามี นี่เรื่องตัวใหม่ ไอโฟนเรื่องตัวใหม่ไอโฟนเรื่องตัวใหม่แม่งกาก
อะไรสโกพงสโกโพสโอ้
เออปัญญาอ่อนเขาเล่นนี่สโมก ได้ไม่เป็นด้วยกดไปงั้นแหละมีไอ้นี่เฉยเป็นอัง โอ้โหเหี้ย2 C4 4 L Big F C K D Impact Impact กันเน็ต แล้วก็อีก4บาร์ไว ก็ดีนะกำลังดีแต่ปัญหาคือใครไม่งกดคำคานแล้ววะอ๋อเฮียหมดแล้ว ก็ทีไม่อ่านชื่อโอเค
ไอ้เหี้ยขยะคับคาน
มารุ่นโน้น
มันชั้นสามอะ
นะครับ
Secure the area.
พี่
Keep the bombs protected.
<laughs> มันชั้นสามเลยพี่โอ้ยเฮียแม่งเส้นใหม่ ได้เส้นใหม่มาแล้วเส้นใหม่ แค่ขยับก็โลกก็เปลี่ยน
Op 4 has located a bomb.
โอ้ย
Be ready for assault.
คุณเซนทรีคุณเซนทรี
อืมอืม
10 seconds to insertion. 5 seconds left.
แม่งเอ้ยมีแต่คนวางของจ้ะ
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Device primed. Keep an eye on door.
Changing mag! Surya in play!
Doorway trapped.
Surya get deployed.
จะอยู่ตรงนี้3คนจริงๆวะ
ไม่สามารถกลมได้อีกแล้วโอ้ยใครทำ rotate อย่างนี้เนี่ยฮัลโหลใครทำ
ไหนบอกไม่ได้ไลฟ์
rotate อะไรเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยใครทำไว้เกือบตายเลย
ไหนบอก
ถ้ากูเดินไปดูกูจะตาย
แย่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  ใครทำ rotate ไว้โคตรงี่เง่าเลยอะพูดจริง
มันลงมายังเล่ยังไม่ลง
ขออนุญาต จะ
ไหนบอกไม่ได้ไลฟ์วะเลย
นี่มันลงยังเล่บันไดที่ว่ามันลงยัง
อ่ะ rotate ทำเพิ่มมาแล้วทำ rotate เพิ่มแล้ว
มันลงอยู่บนกำแพงมันลงมาใช่ไหม
เดี๋ยว ไอ้ rotate ตรงนั้นทำเพิ่มแล้วนะ เอาเรียกมึงตายให้โดกิเบีย
อืมตายเอ็ดดิ
อยู่ไหนอะ แดง
อยู่บ้านมันก็เล่นง่ายๆถ้ามึงจำที่ได้ง่ายๆเลยเกมแม่งไม่ได้ยากครับ
ท่านไอ้
มันคือบีตาย
One Op 4 remaining.
เกมว่าตาย
Who the fuck play for this ไอ้
ไอ้ ซิซิกาซิกา
โดนกินล็อก โดนหนักกินล็อกตาย
ซิก้าซิก้า
โอเค
อยากลบเกมทิ้ง
One friendly remaining.
เว้ย
ไอเซซิกา
เออโดนหนาวเกมล็อกตาย โดนหนาวเกียร์ล็อกตาย
เฮ้ยมันเล่นดูงงๆไป
เฮ้ย
เริ่มปกติ
อยู่โฮโฮดีกว่า22วิ
ไอ้เหี้ยโดนหนากินล็อกตายอ่ะนี่
ใช่ใช่จริงแม่งแปลกมาก
Down to 15
ไม่
ค่อยๆเดิน
seconds.
สารถามว่า
เจอน็อตกู
ใครทำ rotate มาแล้วใคร
เจอน็อตกู
ยังไม่ได้เดินเลยยังไม่ได้เลย
ทำ
10 seconds left.
ตอนนี้อยู่นิ่ง
rotate ไอ้มีอิมแพคสองตัวใครเป็นคนทำ
Friendlies victorious.
สวย
Hostiles eliminated.
ไม่ได้เดินกูอยู่นิ่งๆนั่นน่ะ
ไม่คำถามคือใครทำ rotate ขวาแกเป็นคนทำพูดหน่อยดิเหี้ยเกือบตายเมื่อกี้นะ
เมื่อกี้ไม่ กูไม่รู้
เอาไว้ง่ายๆมันมีใครเราก็บอกแค่ปัญญาอ่อนนะใครทำปัญญาอ่อนแค่นั้นจบ
กูไม่ได้ทำอ่ะ กูไม่ได้ทำอ่ะกูไม่รู้อ่ะกูเพิ่งทำเพิ่มให้อ่ะ
มันไม่ได้ว่า คนที่ทำ
กูไม่มีอิมแพกนะเฮีย
ไอ้วาย วายอิมแพกอ่ะมันมีอยู่สองตัวไม่รู้ใครพูดไปก่อน
กูไม่มีอิมแพกนะเฮีย ไปชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่างไปเล่นที่ชั้นนั้นอ่ะ
แต่ไอรีคูดแน่ถ้าเราปล่อยไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชั้นล่างเฮ้ย ใครเล่นเหรอรุ่นนี้วะมึงเล่นเฮียน่ะ
นี่ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าโก
เฮียข้างล่างกูรู้สึกว่าแม่งแทบไม่ต้องใช้ไอ้เฮียของอลูนี่เลยสัส
มันฮ่าฮ่าฮ่าโกแล้วเข้าใจ
แม่งเซ่ฮ่าฮ่าฮ่า
Secure the bombs.
เอ้าแล้วทำไมได้ชั้นเฮียนี่วะ
ฮ่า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 โกแอสสองอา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 โรบอท ไม่เข้าใจว่ามันพูดว่าอะไร
ทำไมถึงได้ชั้นเฮียนี่
Bomb location compromised.
อันละ
ใค
Plan
เก
ร
เอาปล่อยเนาะ
accordingly.
นี่วอไอมันก็มีไม่กี่คนอะมาสี่คนอะแล้วก็แปลว่ามีเพื่อนเราสองคนไง คำนวณยากตรงไหน มันมีอะไรคำนวณยาก
10 seconds.
ใครมันฟังไม่รู้เรื่องวะ
ถามแค่นี้ ผมเปลี่ยนแล้ว
5 seconds to insertion.
ผมเปลี่ยนแล้วแล้วก็เปลี่ยนรอบหนึ่งเพราะผมเก่ง
Op 4 has located a bomb.
เย
Be ready for hostile action.
้
ใช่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 จะสบายสบายไงเพราะกดการลงการี
New feed active.
อืมโอเครู้แล้ว
อืม
แดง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 
จริงเหรอมั่นใจนะ มั่นใจนะฮัลโหลมั่นใจนะ
ไอ้ตรงหน้าต่างแดงๆอ่ะเมื่อกี้มันระเบิดมา เอ็ดจอดตรงนี้ด้วยมาร์คสอง
เอ๊ะ ไม่โดนได้ไงอะอะไรอะเกมกากเกมกระจอกเกมกากเกมกระจอก คนไม่ค่อยเก่งเกมก็กาก
ได้ขาวได้ขาวตัวนึงตรงนี้ มาร์คสองมาร์คสองอยู่หน้าซ้ายแล้วจะเป็นโล่เป็นโล่มาร์คสอง
กาก กากกาก
เอ้ยเอ็งตายเลยนี่หว่าดูกล้องดิ
กาก ปรับ เกมมันก็เล่นไม่ได้แล้วนะ ตั้งค่าเกมแบบ โดนตุ๋ยสตุยตุย
ฟิวดิฟิวดิฟิว
มีใครไปช่วยไอ้ครับไอ้คำซานหรือพี่ชายเขาจะโดนตุยตุยตุยแล้ว นี่
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ปอง <laughs> หัวแตกเลยโดนวันช็อตวันแท็บ
เออช่างมันเถอะ
ลูกซอง ห้องสมุด
เมื่อกี้ก็รู้อยู่ไม่มีมาเกิด
ลูกซอง
เกิดในโลก
โอ้ยมี
สวย
เก่งมากเลยเขาขับคานเก่งแล้ววะสุดยอด
เก่งมากกล้ามาก
โอ้ยอันตราย defuse อยู่นี่ไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้
มากมาก
defuse อยู่นี่
เก่งมากมาก
Defuse drop defuse drop
drop นานมากๆเพิ่งเห็นเนี่ยดีคน drop ไปตรงนี้บันไดเอาตัง
อยู่ใน site อยู่ใน site เลยอยู่ใน
วางตรงหน้าต่าง
site เลยมี โปไม่ต้องออกโปไม่ต้องออกโปไม่ต้องออกรอ
อีโฟกัมมี่
โป
ลองดักเลย
ไม่ต้องออกรอพูดเลยรอพูดเลย
เรารอก่อนนะเดี๋ยวก็ดันมาเห็น mark สี่ป่ะเดี๋ยวมันก็มายังไม่มายังไม่มาถึงว่าดูไว้เฉยๆ
ดู ข้างบนด้วยอ๋อโอเคตรงนั้นอะไรวะ ไม่มันไปกี้เห็นตีแล้วโปเมื่อกี้โปเห็นตีแล้ว
รอ เอาเหรอโอเคไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบก็ได้เรา
มาตรงนี้ตรงนึง เล่ตรงนึงตรงเนี้ย เนี่ย เข้ามาเลยเออ
Op 4, last operator standing.
อร่อยมาเลย
ช้าโพดโลมาแล้วโลมาเก็บแล้วโลมาเก็บ defuse ไปแล้วลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
ก็
โป้ระวัง
ขึ้นมาใหม่
15 seconds left.
โป้ได้ปะสวย
Friendlies victorious.
เออเอ้ามัน
Hostiles eliminated.
คุณพูดเยอะไปโทษที
อะไรอยู่วะ ไม่เยอะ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 น้อยน้อยเมื่อกี้ทุกคนเงียบให้พูดอยู่ชิว ไม่มีอะไรเยอะเลยเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเยอะต้องดูผมอ่ะอันนี้เยอะจริง
ไม่
ไปชั้นสองเหมือนเดิม
ข้างล่างเออ
มันก็มีคน
ขอร้อง
มันก็มีคนแบบปั่นตามเอาจริงชอบใจวะ
ไอ้ยี่ข้างล่างเออ
มันก็บ้าจี้ตามกันบ้าบอเชี่ยสามคนใครบ้างวะ
โป้ปิดไหมปะเนี่ย
ไม่ปิดไม่ได้ปิด
บ้าจี้จัดอะเอาจริง
อืม
โอ้ยเชี่ยหกอิมแพคกับอีกสองซีโฟ อัพมาบานมีแค่สอง แย่ละ กา ลา เกอ เหมือนกันนี่อัปเกรดจากพีซีแล้วปะล่ะ อัพจากพีซีเลยไหม จะได้หาคนผี ว่าแต่วันนั้นจะรู้ว่าจริงนะไอ้แค่คุยกันนานมากแต่สุดท้ายคนที่บอกว่าไม่ใช่กูคนแรกไม่เจ็บสุดไอ้แค่คนเนี่ย
กูว่ากู
จังหวะมันจะแบบพลิกอะไรขนาดนั้นวะ
มันเหี้ยชิบหายเลยวันนั้น
ไม่ใช่กูมาเตะปุ๊กเลย
กูหลุด คือกูมั่นใจว่ากูไม่เป็นแต่ไม่เสือกเป็นอ่ะไอ้เหี้ยเป็นอะไรที่เหี้ยมาก
อัพ อัพโยทีซีเขียน มาเอดีแล้วพี่ก็ไปเลยพี่ก็เจอ
Secure the bomb. Be advised, a bomb location has been compromised.
อืม เจอ เฮ้ยมาแล้วอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเจอ
10 seconds remaining. 5 seconds.